โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
อ่ะเอางานนี้ก่อนเนาะพูดถึงงานวันนี้กันค่ะวันนี้
ค่ะ ก็สำหรับงานของมูลนิธิพระดาบสนะคะ จริงๆแต่ว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นเรียกว่าเป็นโรงเรียนค่ะที่ฝึกสอนทางวิชาชีพให้กับบุคลากรที่อาจจะด้อยโอกาสในเรื่องของการศึกษาอะไรเงี้ยค่ะเราค่อนข้างที่จะเปิด open คือไม่ต้องมีวุฒิอะไรก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะมาเรียนคือ1ปีเต็มเนี่ยคือสามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้แบบมืออาชีพเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีครูที่เป็นมืออาชีพจริงๆ แล้วก็สอนคือไม่ได้สอนแค่ในเรื่องของการมืออาชีพ แต่ว่าสอนในเรื่องของจิตสำนึกที่ดีในการที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยค่ะ
อืม โอเคเนาะอ่ะอัปเดตเรื่องหัวใจนิดนึงค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ปกติเลยค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรอัปเดตเลยค่ะ ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ
หลังจากมีเหตุการณ์วันนั้นไปได้มีการพูดคุยเพิ่มเติมไหมคะพี่
ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าก็จริงๆเราก็ตอบไปเคลียร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมาแบบว่าคุยอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีโอกาสได้เจอกันบ้างไหมคะ
ไม่ได้เจอค่ะ
ติดต่อพูดคุยอะไรกัน
ไม่มีเลยค่ะ คือเราอาจจะไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จะต้องแบบว่าพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้โกรธกันนะคะ จริงๆได้แบบว่าเจอกันหรือว่ามีเรื่องอะไรจริงๆเราก็คงคุยกันอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่ผ่านมาคือมันยังไม่ได้มีอะไรทุกอย่างก็ทุกคนใช้ชีวิตแบบปกติอะค่ะ
จากข่าวที่ออกไปมันทำให้ระดับความสนิทของพี่จอยกับพี่น็อตมันลดน้อยลงไหมคะ
ก็ ก็อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ แต่ว่าก็ยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ ก็มีอะไรก็ช่วยเหลือพูดคุยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าด้วยอย่างที่บอกว่าที่ผ่านมามันไม่ได้มีเรื่องอะไร เพราะว่าเขาเองก็ยุ่งถ่ายละครเราเองก็ยุ่งเหมือนกันค่ะ
สาเหตุมันเป็นเพราะว่าที่เราออกมาพูดอย่างชัดเจนด้วยหรือเปล่าคะพี่จอย
ก็คือก่อนที่จอยจะออกมาพูดกับคนอื่นอย่างชัดเจนนั่นหมายความว่าจอยต้องคุยกันเองแบบชัดเจนก่อนอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่แล้วไม่ได้มีอะไรค่ะ
หลังจากตอนนั้นที่มันมีกระแสมองว่าแบบเหมือนพี่จอยเป็นทางฝ่ายผิดอะไรเงี้ยตอนนี้เหมือนกระแสเป็นไงบ้างคะดีขึ้นยังคะตอนนี้
เหมือน
ที่แบบคนเข้ามาใช
กับเขาสงสารพี่น็อตมากกว่าอะไรอ่ย่างเงี้
ก็จริงๆจะว่าตอนนี้คนเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะว่าแน่นอนว่าทุกคนต้องมีเหตุผลอยู่แล้วคืออย่างที่จอยพูดตลอดเลยว่าจริงๆแล้วเหตุผลของในเรื่องของระยะการคบกันเนี่ยมันต้องมีเหตุผลอะไรอยู่ที่คนสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้กันอยู่แล้วว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะต้องมาบอกกับคนอื่นอะไรแบบเนี้ยค่ะมันอาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวเพราะฉะนั้นหลายๆคนเริ่มเข้าใจมากขึ้นค่ะ
น้อยใจไหมคนไปเห็นใจแต่ฝั่งเขาทั้งนั้นเลย
อ๋อไม่น้อยใจหรอกค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนเห็นใจคุณน็อตก็ดีค่ะคือเราก็มีความรู้สึกว่าก็ดีแทนเขาที่เออมีคนแบบเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เชื่อว่าเราก็มีเหตุผลเพียงพอสำหรับการที่จะพูดคุยกันถึงการลดระดับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เข้าใจจริงๆเข้าใจทุกฝ่ายเข้าใจทั้งตัวเขาแล้วก็เข้าใจทุกๆคนด้วยค่ะ
ค่ะ กลัวไหมคะว่าอาจจะแบบผู้ชายจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนเราจีบยาก
คือไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนไม่ได้ชอบให้คนมาจีบอยู่แล้วเอออย่างที่พูดตลอดเลยค่ะว่าไม่ได้เป็นคนที่จะต้องแบบมีแฟนหรือคือจริงเป็นคนขี้เกียจอะขี้เกียจคุยโทรศัพท์ขี้เกียจไปไหนอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไร
ค่ะ
ดูเหมือนเราปิดตัวเองไปเลยไหม
ค่ะ คือไม่ได้ปิดนะคะคือไม่ได้เป็นคนที่ปิดตัวเองแต่ว่าจริงๆจอยเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายคือจอยเป็นยังไงจอยก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่าเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ทุกคนที่มาคุยกับจอยจอยก็จะเป็นแบบเนี้ยแหละค่ะ
แล้วตอนนี้มีคนเข้ามาบ้างไหมคะพี่จอย
ไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีค่ะ
คือเรายังอยากโสดอย่างนี้ตลอดไปยังไง
อืม ก็ happy ดีนะคะ <chuckles>
เราไม่รีบหรือยังไงคะพี่
ไม่รีบเลยค่ะอย่างที่พูดตลอดเลยว่าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องสำคัญของชีวิตจอยค่ะ
เรียกว่าชินกับความโสดได้ไหม
ชินนะเป็นคนที่ ที่ชอบชีวิตแบบเนี้ยชอบชีวิตที่อยู่กับครอบครัวแต่อย่างวันนี้ก็มีแม่มีพี่สาวอะไรมาคือเราไม่ได้เป็นคนเหงาว่าอยู่คนเดียวหรือว่าอะไรแบบเนี้ยคือชินกับชีวิตที่เป็นแบบนี้อะค่ะ
เข็ดรักหรือเปล่าคะเลยแบบว่ายังไม่อยากมีใครอะไรเงี้ย
ไม่ได้เข็ดเรื่องความรักนะคะเพราะจริงๆจอยก็ว่าความรักเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สวยงามเสมอค่ะ
อืม
หลังจากนี้ถ้าพี่น็อตเขามีคนอื่นเข้ามาล่ะคะแบบว่าเราจะรู้สึกยังไงบ้าง
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยถ้าเกิดว่าเขามีคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆจอยยินดีด้วยอยู่แล้วค่ะ
แต่สำหรับตัวพี่จอยเองไม่ได้ปิดตายหัวใจถ้าเกิดว่าหนึ่งเจอคนที่ใช่ก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆไม่ได้ปิดหรือว่าเปิดนะคะแต่ว่าจอยอาจจะเป็นคนที่แบบเรื่อยๆแล้วก็ค่อนข้างใช้เวลาค่ะแล้วยิ่งมีความรู้สึกว่าโตขึ้นมันก็ยิ่งคิดเยอะขึ้นในการที่จะแบบเลือกใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว